เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาโชว์เบื้องหลังการวาดภาพแซนนั่นเอง ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยวาดภาพแซนมาก่อนเลยนะ จริงๆเรื่องนี้จริงๆเออเคยวาดก็ทีเดียวอะครับ แล้วก็เราจะมาวิว playback ให้ดู มันใช้เวลานานก็ตรงการจัดแสงจัดเงาเลยแหละ เนี่ยครับ ก็ดูดูไปนะก็จะเห็นว่าผมไม่ได้ลงรายละเอียดเงาอะไรชัดขนาดนั้นนะผมพยายามทำให้แซนเนี่ยมันดูไม่เหมือนต้นฉบับมากที่สุดอะเนี่ยครับก็แค่นี้มีแค่นี้เลยครับ แล้วก็ออกมาเป็นแซนในภาพภาพนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จะมาบอกเบื้องหลังการวาดภาพแซนแค่นั้น บ๊ายบาย